สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันค่ะ ในเรื่องของการสื่อสารและส่งเสริมการตลาดระหว่างประเทศค่ะสองคำนี้ค่ะ ไม่ใช่คำเดียวกันนะคะ ถึงแม้ว่าจะดูคล้ายกันก็ตาม เรามาดูกันที่ความหมายกันก่อนค่ะว่าสองคำนี้แตกต่างกันอย่างไรและความหมายในแต่ละคำคืออะไรนะคะ หัวข้อค่ะคือการสื่อสารและส่งเสริมการตลาดค่ะคำแรกที่ทุกคนได้ยินก็คือคำว่าสื่อสารถูกต้องไหมคะ เราเรียกสิ่งนี้ว่าการสื่อสารการตลาดหรือ marketing communication ค่ะ มันเป็นเหมือนกระบวนการค่ะที่จะตัวแบรนด์เองค่ะ ส่งผ่านสิ่งต่างๆ หรือส่งข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับตัวสินค้า เกี่ยวกับการบริการ หรือเกี่ยวกับตัวแบรนด์นั้นๆเอง โดยมีเป้าหมายค่ะ ไปให้กับผู้บริโภคหรือกลุ่ม target market ของแบรนด์นั้นๆค่ะ ส่วนการสื่อสารระหว่างประเทศล่ะคะ การสื่อสารระหว่างประเทศหรือ International Marketing Communication นะคะ สิ่งนี้คล้ายกันค่ะ ต่างกันเพียงแค่ว่าเมื่อเราพูดถึงต่างประเทศ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือปัจจัยต่างๆ ที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นภาษาใช่ไหมคะ วัฒนธรรม พฤติกรรมผู้บริโภคเอง กฎหมายต่างๆนะคะ หรือกฎระเบียบ สิ่งที่เกิดขึ้นในแต่ละประเทศที่แตกต่างกัน ตรงนี้ค่ะ เป็นปัจจัยที่เข้ามาทำให้การสื่อสารนั้น อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนค่ะ แล้วก็อาจจะต้องมองว่ากลุ่ม target ที่แท้จริงของแบรนด์แบรนด์นั้นคืออะไรค่ะ อย่างที่อาจารย์บอกค่ะว่า เนื้อหาคือการสื่อสารและส่งเสริมตลาดค่ะ ในความเป็นจริงแล้วการสื่อสารเราสามารถทำได้หลากหลายค่ะ ไม่ว่าจะสื่อสารผ่าน Product สื่อสารผ่าน Price สื่อสารผ่าน Place แต่ในหัวข้อนี้ค่ะ เราจะมาดูกันในส่วนแค่สื่อสารผ่านโปรโมชั่นหรือการส่งเสริมการตลาดนั่นเองค่ะ แล้วการส่งเสริมการตลาดคืออะไร ถ้านักศึกษาจำได้จะรู้ว่ามันคือ P ตัวสุดท้ายใช่ไหมคะ P Promotion การส่งเสริมการตลาดใน สี่ พี ของเรานั่นเองค่ะ การส่งเสริมการตลาดค่ะ ก็คือการที่เราเนี่ยคิดทำกิจกรรม การโปรโมท หรือการทำอะไรก็ได้สื่อสารไปให้ผู้บริโภครับรู้ถึงตัวแบรนด์นั้นๆค่ะ และการส่งเสริมการตลาดระหว่างประเทศเลยเป็นเหมือนการดำเนินกลยุทธ์อย่างหนึ่งค่ะ ให้การตลาดหรือตัวแบรนด์เนี่ยมุ่งเน้นไปที่ต่างประเทศหรือกลุ่มเป้าหมายที่อยู่นอกเหนือจากพื้นที่ที่ตัวแบรนด์นั้นๆ ผลิตนั่นเอง ถามว่าทำไปเพื่ออะไรเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าทั้งวัตถุประสงค์และความสำคัญของการส่งเสริมการตลาดระหว่างประเทศมีไว้ทำไมนะคะ ความสำคัญค่ะอย่างแรกค่ะ แน่นอนว่าเป็นกลยุทธ์เหมือนที่อาจารย์บอกค่ะ เป็นหนึ่งกลยุทธ์ใน สี่ พี ถูกต้องไหมคะ แต่เป็นกลยุทธ์ที่มีวัตถุประสงค์หลักๆ คืออยากให้ผู้บริโภครับรู้ค่ะ เพราะฉะนั้นตัวแบรนด์เองจะสร้างการรับรู้หรือเราเรียกกันว่า Brand Awareness นะคะ และ Brand Awareness แน่นอนว่าทุกๆแบรนด์ก็อยากจะสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับตัวแบรนด์ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราตามมาค่ะ เราอยากจะสร้าง Brand Image ค่ะ อยากให้ภาพที่ออกมาเนี่ยเป็นอย่างที่ตัวแบรนด์พยายามจะสื่อสารค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มีผลโดยตรงกับอะไรนักศึกษาทราบดีแน่นอนค่ะ ส่งผลตรงไปกับยอดขายนั่นเองค่ะ ถ้าแบรนด์ทำโปรโมชั่นหรือการส่งเสริมการตลาดออกมาได้อย่างดีเยี่ยม เราก็จะเห็นว่าแบรนด์แบรนด์นั้นค่ะ เป็นทั้ง Top of Mind คือสิ่งที่ทำให้ผู้บริโภคนึกถึงเป็นอันดับแรก และก็จะเป็นการสร้างยอดขายให้กับตัวแบรนด์หรือธุรกิจนั้นๆด้วยค่ะ นอกเหนือจากยอดขายค่ะ ก็ยังมีส่วนที่เรียกว่าส่วนแบ่งตลาดนะคะ ที่จะมากขึ้น เพราะฉะนั้นกลยุทธ์นี้สามารถที่จะทำให้คุณแข่งขันกับคู่แข่งขันได้ค่ะ และจะสร้างความภักดีต่อลูกค้าใน long term ได้ด้วยเช่นกันค่ะ สิ่งนี้ค่ะ อีกหนึ่งความสำคัญคือการสื่อสารเป็นเหมือนสะพานเชื่อมค่ะ ระหว่างผู้ผลิตเองและผู้บริโภคที่อยู่ในต่างประเทศค่ะ เป็นสิ่งแรกเลยค่ะ ที่จะทำให้เราเนี่ยไปถึงผู้บริโภคที่อยู่ณต่างแดนได้นะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือความสำคัญที่นี้อาจารย์อยากแบ่งออกมาเป็นสองมุมให้นักศึกษาได้เห็นค่ะว่า ความสำคัญของการส่งเสริมการตลาดเนี่ยในเชิงของผู้ประกอบการเป็นอย่างไรนะคะ ผู้ประกอบการเองอาจจะเห็นว่าสิ่งนี้แหละคือจุดแข็งค่ะ อย่างที่บางคนพูดว่าไม่ว่าจะสินค้าดี ราคาโดนใจ หรือสถานที่จัดจำหน่ายมากมายเพียงใด แต่ถ้าคุณไม่สามารถทำการส่งเสริมการตลาด การโฆษณาก็ดี การประชาสัมพันธ์ก็ดี ได้อย่างถูกจุด ก็อาจจะทำให้แบรนด์ของคุณไม่ประสบความสำเร็จก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้ค่ะเป็นจุดแข็งที่องค์กรเองมองว่าการส่งเสริมการตลาดเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทั้งองค์กรจะต้องแบ่งทั้งต้นทุนที่จะต้องเป็นงบในการที่จะทำส่วนนี้ไว้ด้วยนะคะ เพราะอยากให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า top of mind awareness ค่ะ อยากให้ผู้บริโภคนึกถึงเราในแบรนด์แรกๆในหัว ถ้านึกถึงแบรนด์นมถั่วเหลืองอาจจะต้องนึกถึงแลคตาซอยอะไรแบบนี้นะคะ เป็นต้นค่ะ และแน่นอนค่ะว่ามันจะเพิ่มยอดขายนะคะ ให้กับผู้ประกอบการ พร้อมกับเป็นการสร้างภาพลักษณ์ให้ได้ด้วยค่ะว่าแบรนด์เราเป็นแบรนด์ระดับโลกหรือแบรนด์ local กันแน่นะคะ นี่คือสิ่งที่ผู้ประกอบการมองเห็นค่ะ จะเห็นได้ว่าอาจารย์ก็มีรูปแบรนด์ต่างๆให้ดูและเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยจำชื่อแบรนด์ได้มากกว่า ห้า แบรนด์แน่ๆนอนค่ะ อันนี้ก็คือถือว่าเป็นการใช้การส่งเสริมการตลาดประสบความสำเร็จแล้วก็ทำให้ผู้บริโภคจำแบรนด์นั้นๆได้ค่ะ ทีนี้ค่ะ ถ้าในมุมมองผู้บริโภคล่ะจะเป็นอย่างไรนะคะ ผู้บริโภคค่ะ ในฐานะผู้รับสาร เมื่อเราเป็นผู้รับสารแปลว่าการมีส่งการส่งเสริมการตลาดที่ดีจะทำให้เรารู้ว่าสินค้านั้นดีอย่างไร คุณสมบัติเป็นอย่างไร และเราก็สามารถที่จะเปรียบเทียบกับสินค้าแบรนด์อื่นๆได้นะคะ ถ้าเราทำการส่งเสริมการตลาดมาดี ให้ข้อมูลครบถ้วนจริงใจนะคะ ผู้บริโภคก็จะเกิดความประทับใจ เป็นทั้งผู้ซื้อและก็สามารถที่จะส่งกลับ feedback นะคะ มาให้กับตัวแบรนด์นั้นเพื่อในการพัฒนาอย่างต่อเนื่องให้ตรงความต้องการของผู้บริโภคไปด้วยค่ะ ทีนี้ค่ะ ในการทำการส่งเสริมการตลาดก็มีหลากหลายวัตถุประสงค์ค่ะ เรามาดูที่วัตถุประสงค์แรกนะคะ อย่างแรกแน่นอนค่ะ เราอยากจะให้ ลูกค้าหรือผู้บริโภครู้จักเรา เพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์หลักๆ ส่วนใหญ่จะเป็นการสร้างความรู้จักและให้เข้าใจในตัวผลิตภัณฑ์นะคะ อย่าง สอง ad นี้ค่ะ โฆษณาที่อยู่ในโซเชียลมีเดียนะคะ ก็เป็นแบรนด์ Sunsilk ค่ะ ในทั้งสองประเทศนะคะ อย่างแรกประเทศไทย จะเห็นได้ว่าพยายามที่จะใส่รูปภาพเพื่อสื่อสารให้เข้าใจอย่างแรกแหละ ตัวแบรนด์ และอย่างที่สองให้เห็นว่า วัสดุที่ใช้หรือ material หรือสิ่งที่ใส่สารที่ใส่เข้าไปทำให้ผมเงางามเนี่ยคืออะไรนะคะ อย่างที่สองค่ะ แบรนด์อาจจะใช้การส่งเสริมการตลาดค่ะ เพื่อเพียงแค่แจ้งข้อมูลข่าวสารค่ะ หรือเรียกว่าเป็นแค่การประชาสัมพันธ์ อาจจะไม่ได้เชิญชวนให้ต้องมาซื้อมาใช้มากิน แต่ประชาสัมพันธ์ให้รู้ว่าตอนนี้ตัวแบรนด์เองมีกิจกรรมอะไรบ้างที่เกิดขึ้นนะคะ อย่างรูปตัวอย่างค่ะ เป็นแบรนด์ Starbucks ค่ะ Starbucks นะคะ ในทั้งประเทศไทยหรือในอเมริกาหรือที่จริงแล้วทั่วโลกเนี่ย ในช่วงของ Pride Month หรือว่าเดือนของ แอล จี บี ที นะคะ เขาก็มีการทำกิจกรรมค่ะ ที่เรียกว่าเป็นการ Pride Month ทำเป็น Parade นะคะ อันนี้ของ Starbucks นะคะ เพื่อให้เห็นว่า Starbucks เองไม่ได้เพียงแค่เป็นร้านกาแฟแต่เราส่งเสริม community หรือสังคมที่มีอยู่ด้วยนะคะ อันนี้วัตถุประสงค์ที่สองค่ะ แค่แจ้งข้อมูลข่าวสารถึงกิจกรรมของตัวแบรนด์ค่ะ วัตถุประสงค์ที่สามค่ะ กระตุ้นละค่ะ อันนี้นะคะ ไม่ใช่แค่รับรู้นะคะ แต่อยากจะกระตุ้นให้ผู้บริโภคมีความต้องการด้วยนะคะ จะเห็นได้ว่ารูปค่ะ จากร้านเครื่องดื่มบูสค่ะ เป็นร้านน้ำผลไม้ปั่นนะคะ จากต่างแดนนะคะ ตอนนี้มีหลากหลายสาขาในหลายประเทศนะคะ Boost ค่ะ พยายามที่จะทำ ad โฆษณา รูปภาพ หรือจูงใจในการทำการส่งเสริมการขาย ใช่ไหมเอ่ย เริ่มมีการซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง หรือพยายามใส่รูปภาพเข้าไปค่ะ จูงใจให้รู้สึกว่ากินแล้วจะสดชื่น ถ้านักศึกษาเห็นรูปที่เป็นเหมือนน้ำแข็ง เราก็จะรู้สึกว่าถ้าได้ดื่มเนี่ยอาจจะสดชื่นเย็นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะที่จะกระตุ้นค่ะ อย่างที่สี่ค่ะ วัตถุประสงค์อาจจะเป็นเพียงแค่การเตือนความจำค่ะ บางแบรนด์นะคะ อยู่กับเรามาอย่างยาวนานเลยค่ะ ตั้งแต่เราเด็กๆเลย บางครั้งถ้าแบรนด์หยุดทำการส่งเสริมการตลาด ไม่ว่าจะเป็นการหยุดทำการโฆษณา หรือว่าการจะทำส่งเสริมการตลาดต่างๆนะคะ ก็อาจจะทำให้ผู้บริโภคเองรู้สึกว่า เอ๊ะ แบรนด์นี้ยังอยู่ในตลาดหรือเปล่า หรือแบรนด์นี้หยุดผลิตไปเรียบร้อยแล้ว และอย่าลืมค่ะว่าระหว่างวันนะคะ หรือว่าในแต่ละเดือนในแต่ละปีก็มีแบรนด์ใหม่ๆเข้ามาเสมอ เพราะฉะนั้นแบรนด์เก่าๆเองเนี่ยอย่าลืมที่จะต้องทำการส่งเสริมการตลาดเพื่อเตือนความทรงจำให้กับผู้บริโภคด้วยค่ะ และวัตถุประสงค์สุดท้ายค่ะ เพื่อแก้ไขสถานการณ์ค่ะ อันนี้ก็ไว้ใช้ในบางกรณีค่ะ ในฐานะที่ถ้าแบรนด์นั้นประสบเหตุการณ์หรือสถานการณ์ต่างๆนะคะ ในเชิงลบ แบรนด์ก็อาจจะใช้การส่งเสริมการตลาดเข้ามาเพื่อแก้ไขสถานการณ์ในลักษณะนั้นได้ด้วยเช่นกันค่ะ